ครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมโบสขายรถยนต์มือสองนะครับวันนี้ผมก็ได้นำ Honda City นะครับปี 2010 สีดำนะครับ จัดส่งให้กับลูกค้าที่อยู่ จังหวัด หนองคายนะครับ ลูกค้าก็นั่งโดยสารมานะครับนัดเจอกันที่ แยกตลาดแคนะครับแยกเข้าอำเภอพิมายนะครับผมก็เดินทางมา 60 โลนะครับผมนะฮะลูกค้าก็รับรถไปเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็วันนี้นะครับคุณลูกค้า ผมมี Nissan March นะครับผมนะฮะเป็นรุ่นที่ คนไถ่ถามกันเข้ามาเยอะมากและนี่ก็เป็นคันแรกเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Nissan March ปี 2012 นะครับคันนี้ได้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับและที่สำคัญนะครับคุณลูกค้าได้เป็นรถยนต์มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับโอ้โหนะฮะท่านไหนได้ไป คุ้มค่า สุดๆกันอย่างแน่นอนนะครับกับรถยนต์คันนี้นะครับผมนะฮะไม่ค่อยได้มีมานะครับคุณลูกค้านะฮะกว่าจะคัดสภาพได้แต่ละคันนี้ก็ เอาเรื่องอยู่นะครับคุณลูกค้านะฮะเพราะว่ารถที่ตามท้องตลาดนี่ก็มีเยอะคุณลูกค้าแต่ว่าสภาพดีๆเนี่ยมันก็หายากนะครับผมนะฮะ รถทุกคันนะครับผมการทำการคัดสรรมาให้คุณลูกค้าแล้วนะครับผ่านการคัดสภาพนะครับมาให้คุณลูกค้านะครับวันนี้ผมก็ ซื้อจากเจ้าของโดยตรงเลยครับตอนนี้ก็กำลังจะขับเข้าบ้านผมนะครับผมนะฮะคุณลูกค้า ซื้อจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับรถบ้านแท้ๆนะครับคุณลูกค้าคันนี้สวยเลยนะครับซื้อไปไม่ต้องไปซ่อมอะไรเลยนะครับและก็จะได้ล้อแม็กสภาพใหม่เลยนะครับคุณลูกค้า ล้อแม็กเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาใหม่นะครับสภาพดีๆแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะเดี๋ยวผมก็ จะมีการล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับคุณลูกค้านะฮะนี่เลยครับ สวยๆใสๆนะครับ ซื้อไปใช้งานกันได้เลยนะครับไม่ต้องซ่อมนะฮะคุณลูกค้าผมว่าลูกค้าหลายคนนะครับน่าจะทราบดีนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับคนใช้กันเยอะมากๆนะครับคุณลูกค้านะฮะ คันนี้คุณลูกค้าไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับสายของ Nissan March นะครับนะฮะเดิมๆไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ นะฮะได้เป็นรถบ้านแท้ๆมือเดียวป้ายแดงนะครับแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับคุณลูกค้าสวยๆนะครับดูประตูหลังกันบ้างครับ เป็น5ประตูด้วยนะคุณลูกค้าด้านหลังก็เปิดได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ชมนะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ ห้องโดยสารนั่งสบายนะครับ เดี๋ยวเราเปิดประตูท้ายกันหน่อยนะครับ ปึ๊บ นี่เลยครับคุณลูกค้าสวยๆเลยนะครับ นะฮะ เดิมๆเลยนะครับคุณลูกค้า ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถคันนี้นะครับ ดูด้านล่างกันสักหน่อยนะครับ นี่ครับแม่ลงแม่แรงมีครบเลยนะครับ แม่แรงใหม่เอี่ยมจากศูนย์นะครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยนะครับไม่เคยใช้งานเลยนะครับคันนี้นะครับโอ้โห นะฮะ ตอนนี้อากาศก็หนาวแล้วนะครับลูกค้ายังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับที่โคราชนี่ก็ครึ้มแล้วนะครับตกบ่ายมานี่คือเหมือนตอนเย็นเลยนะฮะ ไม่มีแดดเลยนะฮะช่วงบ่ายตั้งแต่บ่ายรู้สึกจะประมาณบ่าย2 โมงนะครับแดดหายเลยนะครับ ตอนนี้เกือบ5 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศเกือบ5 โมงเย็นแต่ลูกค้าจะเห็นคลิปนี้ตอนประมาณอาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่ากว่าผมจะกลับถึงบ้านก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ นี่แหละครับแต่ถ้าคุณลูกค้าเห็นคลิปนี้นะครับเห็นคลิปนี้ตอนไหนนะครับถ้าชอบนะครับถ้าอยากจะเป็นเจ้าของก็โทรเข้ามาหาผมได้ตลอดนะครับเบอร์โทรก็ 0855754369 นะครับเบอร์เดิมนะครับ ดูห้องเครื่องกันเลยครับ ไปกันเลยนะครับ เดิมๆครับคุณลูกค้าขับดีมากนะครับ คันนี้ขับดีมากๆเลยนะครับช่วงลงช่วงล่างแน่นๆตึงๆเลยนะครับ เดี๋ยวห้องเครื่องผมจะทำการทำความสะอาดให้อีกรอบนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับเปื้อนฝุ่นนะครับ เครื่องไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับนี่ครับฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะครับดูได้เลยครับผม สวยๆนะครับ คันหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับไม่เคยชนแน่นอน 1,000,000% นะครับ นะฮะถ้าซื้อไปแล้วถ้าตรวจสอบเจอว่าเคยชนมาก่อนเนี่ย ผมยินดีรับคืนนะครับถ้าไม่พอใจอยากจะดูแลต่อผมยินดีรับคืนนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันดีกว่านะครับ สตาร์ทเครื่องฟังเสียงนะครับ 1 2 3เครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับคุณลูกค้าเครื่องยนต์ทำงานไปแล้วนะครับนะฮะ ไมล์ตัวนี้นะครับ 160,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ 111,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะครับ เปิดแอร์ด้วยดีกว่านะครับรับความเย็นชุ่มฉ่ำนะครับจากนิสสันนะครับ เครื่องเสียงเดิมนะครับใช้งานได้นะครับคุณลูกค้า
ป๋องตราดอกดี มีจำหน่ายร้าน
นี่นะครับโอ้โห เครื่องเสียงใช้งานได้ภายในสวยสะอาดมากครับคุณลูกค้านะฮะ สวยสะอาดน่าใช้มากๆนะครับ และผมชอบความลงตัวนะครับเจ้าของเดิมใส่แม็กมาให้นะครับ สวยมากนะครับลงตัวมากๆเลยนะครับแม็กขอบ15นะครับหายางง่ายนะครับคุณลูกค้า ฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องยนต์เดินเรียบๆนะครับเดี๋ยวดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นด้วยครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับคุณลูกค้า เครื่องสมบูรณ์มากคุณลูกค้า ใช้งานกันแบบ20 ปีเลยขั้นต่ำครับคุณลูกค้า นะฮะ ลองฟังเสียงเครื่องอีกรอบครับ ไม่ต้องห่วงนะคุณลูกค้าที่เห็นเป็นเปื้อนนี่คือเปื้อนฝุ่นนะเดี๋ยวผมจะทำการทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งนะครับกลับไปถึงบ้านนะครับ นี่เลยครับแผ่นเพจแผ่นอะไรอยู่ครบนะครับไม่เคยชนแน่นอน 1,000,000% นะครับ ขออนุญาตปิดนะครับ หนึ่งสองสามโอเคครับ คุณลูกค้านี่คือการรีวิวนะครับ Nissan March ปี 2012 นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน พรบภาษีไม่ขาดนะครับ สนใจโทรเข้ามาหาผมได้นะครับ 0855754369 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามานะครับที่ 083 000 5440 นะครับ สนใจดูรถได้ที่นครราชสีมานะครับ ถ้าคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้าไม่สะดวกเดินทางมารับผมมีบริการจัดส่งให้ได้ด้วยนะครับ ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ รอจ่ายเงินตอนรับรถเลยนะครับ คุณลูกค้าสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ และคุณลูกค้าจะเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้ในราคาแค่ อย่าลืมคุณลูกค้าอย่าลืมนะ มือเดียวป้ายแดงนะ ปี 2012 ด้วยนะครับ ปีสูงมากครับ จัดไปเลยครับ ราคาคุ้มๆแค่ 129,000 บาทครับคุณลูกค้า 129,000 บาท 129,000 บาทขออภัยนะครับ 129,000 บาทนะครับคุณลูกค้าสนใจโทรมาได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ